ตอนนั้นน่ะ ตั้งหน้าตั้งตาตั้งหน้าตั้งตาลดหุ่นเนาะพี่พัชชา ไม่กินหวานไม่กินหวานไม่กินของทอดเลยนะไม่กินเลยนะ อันนั้นน่ะลดเร็วมาก3 เดือน5 โล5 โล6 โลได้เลยนะ ถ้าไม่กินหวานกินมันกินทอดนะ ตอนนี้เหรอเริ่มจะ เริ่มมาเหมือนเดิมแล้วนะ กินทุกอย่าง คุณจินตนาก็ส่งดอกไม้สีเขียวมาให้นะคะขอบคุณนะคะ ดอกไม้3 สีเนาะ เมื่อก่อนวีก็เรียกตะบองเพชรนะ <laughs> พี่รวยบอกว่าใช่เหรอตะบองเพชรพี่ไอ้รวย ใช่ตะบองเพชรเหรอเจ้าวีขำใหญ่เลยนะ บางสติกเกอร์เราก็อ่านไม่ออกนะคะเราก็พูดไปตามที่เราเห็นเนาะ พูดไปตามที่เราเห็น เห็นยังไงก็พูดอย่างนั้นนะ สวัสดีนะคะ7 ล้านดวงตาที่ยังอยู่ด้วยกัน ขออนุญาตเดินแป๊บนึงนะคะ รู้สึกว่า ร่างกายไม่กระฉับกระเฉง สายก่อน ไม่กระฉับกระเฉงเลย เอากับข้าวมาทำ รีบทำนั่นก็คือตลาดซื้ออาหารให้ลูกนะ ทำนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเรื่องนะคะอยู่เป็นเพื่อนกัน อยู่เป็นเพื่อนกันยาวนานขอบคุณทุกท่านนะคะ คุณนำใจก็ส่งหัวใจพลังบวกมานะคะ ส่งกอดกอดมาจากคุณนำชัยขอบคุณค่ะ10 ล้านดวงตาสวัสดีนะคะ เขาอยากจะ AI อาจจะอยากเห็นแสงสว่างนะคะ เพราะว่าเราเดินออกจากกล้องปุ๊บ AI ส่งให้เลยนะคะ10 ล้านดวงตาขอบคุณนะคะ AI อาจจะเบื่อหน้าเราแล้วตอนนี้ พอเราหลบออกจากมุมกล้องปุ๊บ AI ส่งมาเลย10 ดวงตา ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะสติกเกอร์จากคุณนำชัยนะคะ ขอบคุณหัวใจกอดๆจากคุณจินตนาค่ะ ขอบคุณหัวใจกอดๆค่ะ พี่พัชชาส่งอะไรพี่พัชชา เครื่องนี้ก็ไม่แจ้งเตือนนะเครื่องนี้ ใครๆก็ไม่รักผมไม่แต่พัดลมอย่าสายหน้าเลย ไปไว้เถอะ แต้มมีแฟนแล้ว สวัสดีค่ะคุณแต้ม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่วีชาแนลนะคะ คุณแต้ม ยินดีต้อนรับนะคะ สู้ๆครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแต้มนะคะ ที่แวะมาทักทาย ขอบคุณครับ แต้มมีแฟนแล้ว โอ้มีแฟนแล้วเหรอ มีแฟนไวจังน้องแต้ม น้องแต้มมีแฟนไวจัง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ